สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream Service mdf ครับ เจอปัญหารถพ่วงข้างเวฟ100มีอาการคือลูกค้าแจ้งมาว่าเวลาขี่ไปแล้วเนี่ยรถมีอาการวูบแล้วดับนะครับ ขี่ไปประมาณ 1 กิโลถึง 2 กิโลรถจะวูบแล้วก็ดับ พอดับปุ๊บสตาร์ทไม่ติดนะฮะ สตาร์ทไม่ติดต้องรอสัก 10 นาทีถึง 20 นาที บางครั้ง 1 ชั่วโมง แล้วมาสตาร์ทใหม่มันถึงติด พอติดแล้วขี่ไปได้นิดเดียวมันก็ดับอีกนะฮะ อาการนี้เดี๋ยวมาเริ่มเช็คกันครับ อันดับแรกผมจะถอดเช็คหัวเทียนก่อนเลย ตรวจเช็คสภาพของหัวเทียนก่อนนะฮะ เบื้องต้น เราค่อยตัดทีละอย่างทีละ choice ทีละ choice ออกไป อาการนี้ผมสันนิษฐานได้ว่าไม่เป็นที่ระบบไฟก็เป็นที่หัวเป็นที่น้ำมันนะครับ สภาพของหัวเทียนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สีของหัวเทียนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่ดำและไม่ขาวนะครับ การเผาไหม้สมบูรณ์ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับ อันนี้คือลูกค้าขี่มาหาผมนะฮะ มันเป็นหลายวันแล้วแหละ แต่เพิ่งจะขี่มาหาผมเพื่อที่จะให้ผมแก้ ขี่มาร้อนๆแล้วก็ดับเลยนะ หลังจากที่ทดสอบแล้วนะครับ ตอนเครื่องร้อนเนี่ย คือไฟหัวเทียนมันยังมาอยู่นะครับ ก็ ตัด choice ออกไปได้เลยว่าไอตัว plunger coil เนี่ย เสื่อมสภาพ คือตัด choice ออกไปได้เลยนะฮะ plunger coil ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปผมจะเช็คในส่วนของระบบน้ำมัน คือตอนนี้ประกอบหัวเทียนกลับขึ้นไปแล้วสตาร์ทดูอีกไม่ติดนะครับ ไม่ติดไฟมาแต่ยังไม่ติดนะ เดี๋ยวต่อไปผมจะมุ่งไปที่ระบบน้ำมันนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรา ทำการ ถอด ก่อนที่จะทำการถอดคาบูเนี่ยให้ลองหมุนสกรู ถ่ายน้ำมันออกเสียก่อนนะ เพื่อที่จะเช็คว่าน้ำมันเนี่ยมันไหลสะดวกไหมมันไหลต่อเนื่องไหม คือดูจากสายตานะครับ น้ำมันมันไหลไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะ เหมือนกับมันเบาลงเบาลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดคาบูออกมาทำการตรวจเช็คนะ แต่ก่อนถอดคาบูออกมาเนี่ยก็จะดูไอตัวสายน้ำมันด้วยว่ามันไหลดีไหมนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเนี่ยผมสตาร์ท test อีกหนึ่งครั้งก็ยังไม่ติดนะฮะ เดี๋ยวต่อไป มาเช็คในส่วนของ ไส้กรองอากาศ มาดูกันว่าไส้กรองอากาศเนี่ยมันสกปรกหรือยังไงนะ มันสกปรกหรือยังสะอาดอยู่ อาการนี้ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ถ้าหาก ขี่มาแล้วยังเครื่องร้อนอยู่ แล้วมันดับ เราสามารถสตาร์ท test ได้ test ดูไฟได้เลย ถ้าหากไฟมา ก็มีโอกาสเป็นไปได้น้อยที่ plunger จะเสียนะครับ ให้ตัดออกไป1 choice ก่อน เดี๋ยว มุ่งมาที่น้ำมันก่อนนะครับ สภาพไส้กรองก็ยังสวยหรูอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมหยอดน้ำมันลงตรงปากคาบูแล้วสตาร์ทดู รถมันติดได้แป๊บเดียวนะครับติดได้แป๊บเดียวมันก็ดับวูบดับนะ อาการนี้คือ ยังไงล่ะ ค่อนข้างนะฮะมีความเป็นไปได้เกี่ยวกับระบบน้ำมันเนี่ยสูงนะฮะมีโอกาสสูงมากที่ เป็นกับระบบน้ำมัน เดี๋ยว ลองถอดคาบูออกมาเสียก่อนนะ ว่าจะไปยังไงต่อดี คาบูสกปรกหรือเปล่านะฮะรถใช้งานมานานคาบูอาจจะ สกปรกอุดตันอย่างเงี้ยทำให้น้ำมันมันไหลไม่สะดวก รถเวฟร้อย ถือว่าเป็นรถที่ซ่อมง่ายนะซ่อมง่ายในระดับหนึ่งเลยอะไหล่ก็หาง่ายนะครับ ขันน็อตเบอร์8 2ตัวครับน็อตยึดคาบูขันออกมา คาบูของเวฟร้อยเนี่ย คือถ้าหากเป็นของแท้เนี่ยอายุการใช้งานมันจะยาวนานนะครับแต่ถ้าถึงมันรวนแล้ว ถึงเวลามันรวนเนี่ย มันค่อนข้างเอากลับคืนมายากนะครับส่วนมากจะเปลี่ยนใหม่เลย ถอดตัวสายน้ำมันออกครับ นี่ น้ำมันไม่ไหลนะครับถอดสายน้ำมันออกน้ำมันไม่ไหล เดี๋ยวผมจะ ลองทำการเปิด ตัวฝาถังน้ำมันเสียก่อนว่า ถ้าหากเราเปิดฝาถังน้ำมันแล้วน้ำมันมันไหลฝาถัง มันตันแน่นอนนะครับท่อระบายที่ฝาถังมันตันแน่นอน รูระบายนะตรงฝาถังนะ เราเปิดออกแล้วน้ำมันก็ยังไม่ไหลอยู่แสดงว่าอาการนี้ไม่ใช่ฝาถังนะครับไม่ใช่ฝาถัง ก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่ 1 สายน้ำมันสกปรก 2 ไส้กรองตรงนี้มันอุดตันเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดู ถอดออกมาแล้วน้ำมันไม่ไหลออกมานะครับ น้ำมันไม่ไหลออกตัวไส้กรองน้ำมันเบนซินเลย เดี๋ยวผมจะถอดสายที่ออกจากตัวถังน้ำมันนะ ถอดออกเลย
ดึงอันนี้ออก
ถอดออกมาน้ำมันไหลนะครับ ปรากฏว่าน้ำมันไหลแล้วไหลแรงด้วยเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยฮะไหลพุ่งกระฉูดเลย แสดงว่าไส้กรองมันสกปรกและอุดตันนะครับอาการนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่
ใหญ่ซะเลย โอ้ยบ่มีว่าซั่น
คือนะฮะผมเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วมีแม่เหล็กด้วยนะฮะ ไส้กรองตัวใหม่ผมมีแม่เหล็กให้ด้วย ไส้กรองพวกนี้นะครับเมื่อถึงอายุ มันก็จะสกปรกหลุดล่อนนะไปอุดตันทางเดินของน้ำมัน จึงทำให้น้ำมันเนี่ยมันไม่ไหล เวลาเราจะประกอบนะครับ ก็ให้ถอดไอตัวไส้กรองตรงคาบูออกมาทำการเป่าทำความสะอาดด้วยเพื่อเพิ่มความชัวร์นะฮะบางทีไส้กรองตัวถังน้ำมัน มันตันแล้ว มันตันหรือมันขาดมันร่อนแล้วนะครับฉีดสิ่งสกปรกมาอุดตันตรงไส้กรอง ตรงคาบูตรงนี้มันก็ทำเวลาเราประกอบตัวไส้กรองถังน้ำมันเข้าไปแล้ว มันก็ทำให้น้ำมันไหลไม่ดี เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำการ ถอดออกมาเป่าทำความสะอาดด้วยเพื่อทำให้มันเสร็จในทีเดียวเลยนะครับเราจะได้ ตัดออกไปทีละช้อยละช้อยไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมประกอบเสร็จนะมาสตาร์ท test ให้ดูนะฮะรถติดนะครับอาการหายเรียบร้อยนะฮะสรุปอาการเคสนี้มันเป็นที่ไส้กรองน้ำมันตัน
หลังจากที่ประกอบกลับเข้าไปเสร็จ แล้วก็ไปขี่ test ดูแล้วนะฮะขี่ test ดูประมาณ 3-4-5 โลนะก็ไม่มีปัญหาอะไรรถไม่วูบแล้วก็ไม่ดับนะครับ สรุปสาเหตุเป็นที่ไส้กรองอากาศไม่ใช่ไส้กรองน้ำมันเบนซินมันตันนะครับ ไส้กรองด้านในมันกระจุยกระจายหมดแล้วนะ มันทำให้ไปอุดตันช่องทางเดินของน้ำมันทำให้น้ำมันเนี่ย ไม่เดินนะครับ พอน้ำมันไม่เดินเสร็จปุ๊บ รถก็จะมีการวูบแล้วก็ดับ พอดับปั๊บ ก็ต้องจอดไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะฮะหรืออาจจะจอดเป็นชั่วโมงหน่อย แล้วค่อยมาสตาร์ทแล้วก็ขี่ไปได้เหมือนเดิม แต่ขี่ไปนั้นขี่ไปได้ นิดเดียวนะครับรถก็มีการวูบแล้วก็ดับเหมือนเดิมนะครับ สรุปเป็นที่ไอ้ตัวนี้น้ำมันมันไหลไม่สะดวกนะครับ หลังจากที่ทำการตรวจเช็คแล้ว ก็ตามนั้นนะฮะตามในคลิปนะขั้นตอนในการตรวจเช็คเบื้องต้นก็ตามที่ผมพาทำในคลิปเลยสำหรับ EP นี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม